ค่ะก็พบกลับมาแล้วนะคะวันนี้ก็จะมารับคำท้านะคะเป็น 5 อันดับสกุชชี่ที่ใหญ่นะคะ ก็ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นอันดับที่ 5 ใช่ไหม ซึ่งมาลอนก็จะเลือกมา 3 ชิ้นเพราะว่า มาลอนไม่รู้ว่าอันไหนใหญ่หรือว่าอันไหนเล็กกว่ากันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไหนใหญ่ที่สุด ก็เลยเลือกมา 3 ชิ้นเลยนะคะ ก็ชิ้นแรกนะคะจะเป็น นี่นะคะเป็น Peach Ice Bloom นะคะ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ เริ่มแลแล้วเนาะ แลแล้วสิ ไม่ใช่เริ่มแล มันจะเนื้อแน่นกว่ารุ่นเก่า เอ้ยรุ่นใหม่เนาะ ก็สโลว์หน่อยกว่า แต่ไม่คิดจะซื้อแล้วอะเพราะว่ามัน จะซ้ำอะ ก็ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็นสตรอเบอรี่ไอบลูมนะคะ ที่จุกหลุด สตรอเบอรี่สีแดงหาย โอ้ย้ำละมาหลายคลิปมากเลย เสียดายอะ คืออันดับที่ 5 ทุกคนอาจจะคิดว่า เออ มันไม่เห็นจะอันใหญ่ตรงไหน แต่มาลอนว่ามันอันใหญ่นะคะ พวกเลมอนพุนนี้กล้วยพุนนี้อะไรอย่างเงี้ยมาลอนไม่มีไง มาลอนก็ใช้อันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายของอันดับที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นกระต่ายบันนี่คาเฟ่นะคะ มีถุงซิปล็อกข้างในอีกชั้นหนึ่ง มันก็เลยไหลๆนิดนึงนะคะ นะคะ น่ารักมากค่ะ ค่ะ แล้วก็อันดับที่ 4 ค่ะ สำหรับอันดับที่ 4 นะคะ จะเป็นเค้กปอนอีลิกค่ะ จริงๆมันไม่ใช่ของอีลิกแล้วนะเนี่ย มันเป็นของ คัพเค้กอาซายะอะไรก็ไม่รู้อาซายะนะคะ มันเหมือนไม่ใช่ของอีลิก มันเป็นของอาซายะ ดูดิ เนี่ยแท็กมันอะ มันมาลอนว่ามันไม่ใช่ของอีลิก มันเป็นของอาซายะแน่นอนอะ แต่คือมันก็ผลิตมาเหมือนกัน แท็กก็เหมือนกัน มันอาจจะมีแบบของอาลี่ของอีลิก แล้วก็ของอาซายะก็ได้เนาะ มาลอนก็ไม่รู้อะมาลอนไม่มั่นใจ ใครรู้ก็บอกด้วยเนาะ นะคะ ก็สำหรับอันดับที่ 3 นะคะ คือ ปังปอนลีลาคุมะค่ะ อันดับที่2นะคะ จะเป็น Italian Bread ค่ะ สโลน ค่ะ แล้วก็อันดับที่1ของเรานะคะ ก็ไม่ต่างไปจาก Italian Bread เท่าไหร่ เป็นพี่เขาควายของเรา เขาเดวิล เขาเดวิล คือมันก็บีบมันนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้บีบสกุชชี่เท่าไหร่แล้ว เพราะว่า มันไม่ค่อยได้เล่นอะไม่รู้ทำไมอะ ก็เก็บไว้เฉยๆนะคะ แต่ถ้ามาตอนแรกก็อาจจะเห่อหน่อยนะคะ ไม่หน่อยละ นะคะ ก็ จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าได้ทำมาได้นะคะ ไปละ บ๊ายบาย อีกหนึ่งคนจะปิดกิจแล้ว